คลิปนี้สัก ยี่สิบ ไลค์แล้วกัน ถ้าถึง ยี่สิบ ไลค์แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะรีบทำนะฮะ
Really means to live life. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
สวัสดีครับผมดีอาครับ และนี่พอเฟิร์นบาคู่ใจผมกำลัง อย่าดมโต๊ด จากที่เรา ได้เตรียมของไว้หมดแล้วอะไรจากนั้นผมได้เตรียมมานิดนึงนะ แล้วมันจะมีหลังๆมันจะมีให้สุ่ม animal กันนะ สุ่มประเภทสัตว์ต่างๆที่มันมีแบบเอ่อมีหลายพันอะพันแบบเยอะมากดูดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แบบประมาณสิบกว่าแถวเลยนะครับแล้วมันก็จะแบ่งเป็นเพศผู้เพศเมียด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ผมไม่อยากให้คลิปนี้มันนานเกินไปนั้นก็เลยเอามาแค่นี้แล้วก็สุ่มนะว่าเราจะสุ่มได้สัตว์ตัวอะไรบ้างในฟาร์ม animal ในฟาร์มอะไรพวกนี้นะฮะอ่ะฮะทีนี้เราก็หยิบมาทั้งแถวแรกก่อนเลยอ่ะแถวแรกนะฮะเราจะเริ่มจากม้าก่อนเลย อ่ะม้าเลยผมเอามานี่เอามา combo กับไอ้นี่เลย combo กับเกวียนมีสองเกวียนนะเราสามารถให้ม้าเนี่ยบรรทุกเกวียนได้โอเค อ่าตัวแรกนะครับก็เป็นเอ่อม้านะครับเพศเมียและเพศผู้จะสังเกตนะเพศผู้จะตัวใหญ่กว่าเพศเมียนะเนี่ยโอ้ว้าว ดูครับมันเดินตามกันไปแล้วอันนี้คือม้าปกติใน Minecraft ที่เราเห็นทั่วไปและนี่คือม้าจากมอสดูความแตกต่างของมันสิเฟิร์นเห็นความแตกต่างของมันไหม อ่าอาจจะเห็นกันแล้วนะลุกลุกลุกเฟิร์นลุกช่วยกันทำงานมาหากินหน่อยแล้วทีนี้ พอม้าสองตัวอยู่ด้วยกันใช่ไหม เออถ้าสมมติผมอยากให้มันมีลูก มันจะกินกิน แล้วมันก็จะมีลูกมันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว อ้าว นี่ครับรู้สึกมันเหมือนจะต้องใช้เวลามั้งกว่าจะรักกันมันไม่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเข้าหากันแล้วเข้าหากันแล้วยังไงยังไง บัสเฮ้ยบัสเฮ้ยสิเฮ้ย นี่ครับมันจุ๊บกันนะฮะตัวผู้จุ๊บหน้าผากตัวเมียหน้าผากตัวเมียก็ ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ๋อต่อไปไป เอาไปเลยไปเลยความรักไปเลยโอเค แล้วก็เอาไปเฮ้ยกัน ไม่หรอ ฉันรอเธอนานนานมากแล้วนะ มันต้องมีสิ ผมว่ามันน่าจะต้องรอมันรักกันเองเนี่ยฮะมันไม่สามารถบังคับให้มันรักกันได้แบบสมมติว่า เหมือนกับของ ตัว Minecraft อะไรเงี้ยมันมันจะรักกันก็คือแบบ ก็คือแบบมันจะรักกันก็คือแบบเออ ช่างมันเถอะถ้าสมมติว่ามันรักกันแล้วใช่ไหมนี่ ตัวลูกก็โผล่มาน่ารักเชียว แหม มีลูกกันยากซะเหลือเกินนะฮะสองคนเนี้ย ทีนี้ ผมก็เอ่อจะเอาม้าตัวผู้แล้วกันอ่ะ นี่ฮะเราขี่มันอยู่นะ แต่ว่ายังบังคับไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่อานให้มันโอเคเดี๋ยวเราลองไปเอาอานมาให้มันใส่ดูนะครับ นี่แกใส่อานไปโอเคเรียบร้อยครับใส่อานแล้วทีนี้เราก็ ขี่ได้เลยโอ้ว้าวตัวใหญ่วิ่งไวมากเลยเนี่ยชอบชอบ โอเคเดี๋ยวเราลองไปขนเกวียนดูนะฮะ เกวียนใหญ่สิ อึบ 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 โอเค ไปครับ นี่เห็นไหมเรานั่งเกวียนอยู่แล้วก็สามารถขี่ม้าได้นะครับ เจ้าฮ่าฮ่าฮ่า ไงล่ะ สะดวกสบายวิ่งเร็วแถมยกของ เอ่อ มีเตียงนอนอยู่ในเกวียนด้วยที่เห็นไหม มีนอนที่นอนด้วย ว้าว แล้วก็วิ่งไวด้วยเว้ย โอ้โห ว้าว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 ขี่เกวียนมันมาก อ่ะประมาณนี้ นะครับม้าคอมโบเกวียน ทีเนี้ยเราอ่ะไม่ต้องมีม้าเราก็ขนเกวียนได้แต่ว่ามันก็จะแบบลำบากหน่อยอะไรเงี้ยนะเห็นไหมมันจะวิ่งช้าแล้วก็ยกของยกของอะไรกว่าจะเสร็จมันนานมากเลย เรานั้นก็ต้อง อ่า หาม้าอีกสักตัวหนึ่งสิ ลูกม้าดิลูกม้าลูกม้าโอ้ลูกม้าไม่ได้นะฮะมันยังไม่โต เอาตัวนี้ละกันปะ เอ้ยนายเราขอขี่หน่อยสิ โอ้ยมันไม่ให้ขี่ มันไม่เหมือนม้ามอสนะม้ามอสขี่ให้ง่ายมากเลยโอเค จะเอาม้าไมครับเนี่ยไปขี่เกวียนกันดูว่าได้ปะ เอ่อโอเค เอ โอเคเฮ้ยได้เหมือนกัน ดูครับว้าววู้วาฟันตามมาเนี่ยจริงตามไม่ทันเซว้าวโอ้ยใช้ได้เลยเนี่ยวิ่งไวด้วย แหมถึงจะตัวใหญ่ไม่เท่าม้ามอสก็เถอะแต่ว่า ใช้ได้เลยครับนี่มีสองม้าเลยสองเกวียน อ่ะต่อไปนะฮะมาฝั่งของแฮมสเตอร์กันบ้าง แฮมสเตอร์นั้นเราก็ นี่ฮะเสกออกมาได้เลยนะ น่ารักมากเลยเจ้าแฮมสเตอร์น้อยพวกนี้ นะฮะ ตอนนี้เรามีแฮมสเตอร์อยู่ประมาณสามตัวใช่ไหมสี่ตัวห้าตัวตัวเจ็ดตัวแปดตัว โอ้เพียบเลยตอนนี้ในกรงเรามีแฮมสเตอร์เพียบเลยว้าวน่ารักจริง <laughs> เรียกออกมาจากกรงแล้ว นะฮะของชอบของแฮมสเตอร์ก็จะต้องเป็น อืมบอลใช่ไหมลูกบอลนี่ อ่ะสีชมพูก็ต้องเอาบอลสีชมพูไปสีแดงไม่มี งั้นเอาใครก็ได้สักตัวหนึ่ง แกไม่อยู่ในกรงหรอกมันมีของเล่นให้แกด้วยนะเนี่ยไม่มีใครอยากอยู่เลยแฮมสเตอร์น้อยอยากเล่นน้ำกัน ยาฮูว้าว this is a free ฟรีที่แปลว่าอิสระโอ้โหว้าวเว้พวกเราอิสระแล้วโอเคอ่าใส่ไปคนละคนละอันจะได้ไม่จมน้ำตายพวกไอ้แฮมสเตอร์น้อยพวกนี้ไปไปไป ปี เฟิร์น เราลองสังหารแฮมสเตอร์สักตัวไหม ไหนเฮ้ย ไอตัวนี้มันน่ารักจริงๆเลย โอ้มันจะการลูกมันจะฆ่าจ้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 า เพราะว่าจากการแฮมสเตอร์มีแฮมสเตอร์แอบอยู่ในนี้ตัวหนึ่งโอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่ครับเข้าไป นี่ใส่ได้โอเค ใส่ฟางข้าวก็ได้นะ เอ่อผมว่าจะเอาฟางข้าวใส่เข้าไป ตรงนี้ นี่ฮะใส่ได้เต็มละ แล้วก็มีอะไรอีกมีแฮมสเตอร์ไปแล้วมีเอ่อ ferret ใช่ปะ อ่า ferret นะตัวนี้โหเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เขาเรียกอะไรเหมือนพังพรเลยใช่ปะตัวมันยาวๆอ่ะน่ารักอ่ะ white ferret ก็มีนะโอเค grey white นี่เฮ้ยน่ารักอ่ะพวกนี้กินอะไร กินมันกินไข่ปะ ferret เฟดเลอ โอ้พอถือไข่แล้ววิ่งมาเพียบเลยนะพวกแกเนี่ย เย้เอาไป กินเองไม่เป็นอีกต้องป้อนอีก เอาไปเอาไปเอาไปคนละชิ้นน่ารักจริงเลย มาตัวนี้น่ารักมาก โอเค แล้วก็เอ่อ เป็น เม่นนะฮะเม่นขาวโอ้ว้าวน่ารักจริง แป๊บหนึ่งนะ เม่นรู้จักบังตอปะ ป้ามเข้าไป ตาย ไม่ตดไม่ drop อะไรเลยอ่ะถือบังตอมาขนาดนี้แล้วเอ้ยนาย drop ของสักชิ้นสิ นะฮะเม่นแฮมสเตอร์ ferret ferret อ่าแล้วก็เม่นธรรมดานะฮะโอเคแล้วก็เป็นหมูน้อยรู้สึกว่าหมูน้อยชอบเล่นโคลน <laughs> จริงดู โอ้โหโคตรน่ารักเลยอ่ะดูดิโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ที่ผมเอ่อที่แถวแรกนะครับผมเล่นไป ทีนี้แถวที่สอง ก่อนที่ปฏิบัติการแถวที่สองจะเริ่มขึ้น เรานั้นจะต้องรู้จัก กับสัตว์ทั้งหมดก่อนเราจะมีหนังสือมานี่เห็นไหมเฟิร์น เปิดหนังสือมาปุ๊บนี่ฮะมันก็จะบอกว่าเอ่อหน้าเมนูนั้นมีอะไรบ้างนี่คือหน้าปกนะเขาทำมาสวยมาก อ่าแล้วก็ไป connect แล้วก็มันมีบล็อกนี่ นี่พูดเกี่ยวกับบล็อกนะฮะเกี่ยวกับบล็อกบล็อกโคนบล็อก ไม้มีไม้พวกนี้นะฮะ แล้วก็เป็นเอ่อ เอ่อโครนอ่าแล้วก็เป็น เกี่ยวกับนี่ครับชีสจะทำชีสก็ทำได้นะฮะจากพวกสัตว์ใน mod นี่แหละ แล้วก็ของสวมใส่นะฮะก็ยังมีนี่เกวียน เกวียนผมไม่รู้ไอ้ที่ไถนาและก็เกวียน นะผมเรียกเกวียนหมดเลย <laughs> อะไรก็คืออะไรแหละ ต่อไปก็น้ำผึ้งนะฮะก็ สกัดเป็นน้ำตาลได้อะไรพวกนี้นะ ต่อไปนี่ที่ผมจะโฟกัสคือสัตว์มากกว่านี่ครับก็มีพันธุ์ของกบมีอยู่สามชนิดนี่กบชนิดนี้ก็สามารถ ได้เนื้อกบมาได้นะโอเค ไก่นี่มีไก่อยู่หลายชนิดเลยนี่ไก่นี้นะครับตอนเด็กตอนโตเป็นยังไงนี่ไก่ ไก่นี้ด้วยโอ้โหตอนเด็กตอนโตแถมขนแถมไก่ด้วยนี่นี่ ตอนเด็กตอนโต ประมาณนี้ ตอนเด็กตอนโต ไก่ฟ้าดินสลายไม่เกี่ยว ตัวผู้ตัวเมียต่างกันยังไงบอกหมดนะฮะ วัวโอ้โหมีหลายพันธุ์มากน้องวัวเนี่ย นี่ วัวดำ วัวหนองโพ ที่เห็นในตาต่างๆนะฮะอุ้ยมีเขาด้วยมีวัวเขาโอเค เนี่ยแต่ละชนิดก็มีเยอะมากครับก็ประมาณนี้นะ มีแกะมีแพะ มีไก่ เฮ้ยเริ่มมืดแล้วเหรอเนี่ยวันแรกเราเพิ่งจบไปเองไป รอบนี้เรามาเปิดดูว่าครับเดี๋ยวไอ้หมาอย่าเดินมั่วเดี๋ยวเดี๋ยวขอนอนขอนอนขอนอน โอเค ตื่นเช้ามาเรามาลองสุ่ม animal กันนะฮะ สุ่มวัวก่อนว่าเราได้วัวอะไรกันบ้างปาบเข้าไปลูกวัวไอ้โอ้ลูกวัว mushroom ด้วยโอ้ว้าวลูกวัวมีเขา เนี่ยเหมือนคล้ายๆนั่นเลยอ่ะเหมือนคล้ายๆควายอ่ะ วัวตัวนี้นะก็สุ่มมาเรื่อยๆฮะ เห็นไหมมันก็มีหลายพันธุ์ที่ผมอยู่ในสมุดมีหมดเลยนะฮะนี่ เห็นไหม นี่คือสุ่มวัว จริงๆอ่ะมันก็มีพันธุ์แบบแปลกๆผสมกันมามั่วตัวกันบางทีก็มีนะฮะ อ่าแล้วก็ต่อไปเป็นหมูนี่ฮะหมู สุ่มมาออกมาเยอะๆเลยเย้ เย้โอ้ยอะไรเนี่ยสีดำผสมสีชมพูน่ารักเชียว หมูดำเอ้ยอันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนวัวเลยเหมือนกับหมาลายพุดเดิ้ลเหมือนกันนะเนี่ยว้าวโอเคแล้วหมูก็มีหลายพันธุ์นะฮะแตกต่างกันไป แล้วก็ไก่นี่ฮะที่ผมให้ดูโคตรเยอะเลย มีลูกไก่ด้วยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเอื้อ เอื้อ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  ผมเรียกมันพังพรแล้วกันพังพรพยายามกินลูกไก่อะแม่ไก่ก็พยายามจะช่วย เอ้ยเอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก ต่อไปก็เป็นนี่ฮะนกยุงนี่เอ้ยลูกนกยุงก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนลูกไก่เลยอะ ว้าวตัวนี้ตัวสีดำเท่เหมือนกันตัวสีเทาก็มีตัวสีขาวก็มี นะฮะ นี่มีตัวเมียด้วยว้าวตัวผู้ก็มีตัวผู้จะเป็นตัวที่มีขนเยอะๆใช่ไหมส่วนตัวเมียจะไม่มีขนใช่ไหมเพราะพี่แบบเวลาแบบจะจีบตัวเมียก็จะแบบ นี่ครับสยายขนออกมาว่าฉันสวยอะไรเงี้ย สรุปเองจะสวยเองจะหล่อวะเนี่ยอ่ะไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปก็เป็นกบนี่ฮะ กบก็มีหลายพันกันไป อ่าผมสามารถ shop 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 อยากกินเนื้อกบอะครับมันนี่ดีมันนี่ดี มันนี่หน่อย กินเนื้อกบหน่อยโอ้ตัวเล็กนิดเดียวเอง อ้ายเออ เออนี่ได้เนื้อกบแล้วครับโอเค ในชีวิตจริงผมไม่กล้ากินหรอกนะ กินในเกมนี่แหละ ต่อไปก็เป็น โกรทแพะใช่ปะ แพะนะฮะ มีแพะด้วยโอ้แพะวิ่งไวมาก เฮ้ยน้องแพะมานี่ก่อน เดี๋ยวนะ Enderman ไม่ค่อยไว้ใจ Enderman สักเท่าไหร่ ผมอยากกินเนื้อแพะแต่มันวิ่งไวเกินไปฮะนี่นี่นี่จมน้ำก็จบดีครับวิ่งไวเหรอวิ่งไวเหรอ โอเคได้เนื้อแพะมาแล้วนะฮะออฟเฟิร์นตามพี่จีอาร์มา แล้วก็ มีแพะหลายพันนะมีลูกพันแพะลูกพันแกะพันพันแพะนะฮะ แล้วก็มีเอ่อ rabbit กระต่ายนี่ฮะเยอะมากน้องกระต่ายใครชอบกระต่ายบ้างผมก็พยายาม พยายามจะฆ่ามันฆ่าเนื้อกระต่ายป่ะ นี่ได้เนื้อกระต่ายด้วยนะฮะ ก็มีหลายพันมาก เห็นไหม ใครดูทานบ้าง เนี่ยตามนี้ ต่อไปก็เป็นแกะเมื่อกี้แพะอันนี้มาเป็นแกะนะ โอ้โห ไม่พูดวิ่งไวกันอย่างวันเนี้ยฮะเวลาจะฆ่ามันจะฆ่ายังไงฮะ สุดท้ายนะครับมาลองสุ่ม Animal โดยรวมกันดีกว่าว่าจะสุ่มได้อะไรกันบ้างว้าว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 โอ้โอ้แพะตอนนี้ยังได้แพะได้หมูมาแล้ว โอ้โหได้ไก่ได้อะไรไม่รู้วิ่งบินเต็มไปหมดเลยว้าวว้าวได้นกยูงด้วยว้าวได้ม้าว้าวยังไม่ได้วัวเลยม้ามากสุดก็ม้า แพะแกะแพะแกะวัววัวแพะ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 อยากได้วัวไม่มีมาหรอโอ้โหม้าตัวใหญ่มาก กระต่าย ไม่ได้วัวจริงดินี่คือ all animal แล้วเนี่ยเนี่ยมันจะสุ่มได้ทุกตัวอ่านได้มาแล้ววัวตัว นี่ฮะนี่น้องหมูก็จะชอบเอ่อโคลนนะฮะเห็นไหมมันคลุกเคลียอยู่กับโคลน ประมาณนี้โอ้โหตอนนี้ก็เต็มไป เต็มไปด้วยฝูงสัตว์นับร้อยตัวให้ตายสิ อ่ะมาลองดูครับว่า เรานั้น ทำอะไรได้บ้างเออถ้าสมมติว่าผมจะ เออเขาบอกว่า อ่าจริงๆมันแล่เนื้อวัวได้เนี่ยเดี๋ยวลองล่าล่าวัวสักตัว ล่าวัวล่าวัวล่าวัวโอ้โหเอาวัวมีเขานี่แหละเยอะดี ไปไหน See you goodbye โอเค แปลงร่างเป็นวัวด้วยเลย <laughs> โอ้โหตัวใหญ่เบอร์ผมเป็นวัวด้วยตอนนี้ผมอยู่ในฝูงสัตว์แล้วโอเค เท่ดี อืม จะทำอะไรนะ จะแล่เนื้อวัวใช่ป่ะนี่เห็นไหมแล่ได้นะฮะ ปุ๊ชนี่ก็จะได้เนื้ออันนี้มา แล้วก็ไปทำของกินได้ ใส่เข้าไป ใส่ขากบเข้าไปแล้วก็ขากระต่ายเข้าไปแล้วตอนนี้เราก็ทำได้สามอย่างเนี่ยสามเมนู นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมก็มาเล่นมั่วๆแล้วก็ ไม่ได้มั่วเกินนะแต่ก็มาเล่นเรื่อยเปื่อยนะครับ มีรังน้ำผึ้งด้วย ก็นั่นแหละมาเล่นให้ดูอะไรอย่างนี้สนุกก็กดไลค์ผมนะฮะก็ถ้าเอ่อ คลิปนี้สักยี่สิบไลค์แล้วกันถ้าถึงยี่สิบไลค์แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะรีบทำนะฮะสำหรับ อี พี นี้เอ้ย อี พี อะไรล่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยสวัสดีครับน้องวัว น้องกบโอ้โหตัวเล็กมากยาฮู น้องไก่เอ้ยน้องแกะ น้องเพะ น้องหมา ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ
Yeah. T G I F. Got a little money on a Spotify check. Shit been picking up, but I've been paying off debt. Haven't had a minute here to take a breath yet. No sweat.